ในมุมของคุณปู่เองที่ผมว่าเรายึดถือแล้วก็เอามาใช้ได้ นะในทุกสถานการณ์แล้วก็ในทุกสินทรัพย์เลยคืออย่าตามฝูงชนนะครับคือคนส่วนใหญ่เรามักจะไล่ซื้อราคาตอนที่ราคามันพุ่งปรี๊ดนะอย่างสมมติอย่างหุ้นอเมริกาหลายๆครั้งนะครับตอนช่วงที่มันแบบเป็นขาขึ้น เราก็จะแบบเฮโลนเข้าไปโอ้โหหุ้นอเมริกาแบบสุดยอดมากๆเลย เราก็จะแห่เข้าไปสุดท้ายก็ติดดอยนะพอดอยที่หนึ่งปั๊บเราก็จะไปดอยที่สองไปดอยที่สามไปดอยใหม่เรื่อยๆนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ เราเห็นวงจรมามันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นนะหรือตอนที่เรา คนหลายๆคนอาจจะกลัวตอนที่มันตลาดมันหัวทิ่มลงไปอย่างเช่นช่วงนี้ผมว่าคนเริ่มกลัวแต่ยังไม่ถึงขีดสุด นะคนเริ่มกลัวแต่ไม่ถึงขีดสุดพอเริ่มกลัวเสร็จปั๊บเนี่ยคนจะเริ่มลังเลละลังเลละจะเอาไงต่อจะเอายังไงต่อนะพอมันถึงขีดสุดเมื่อไหร่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วณนาทีนั้นคนจะกลัว แล้วก็จะไม่กล้าซื้อแต่นั่นคือโอกาสนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ เราควรจะต้องทำตรงข้ามกับฝูงชนนะครับอย่าไปตามฝูงชนมากนะครับเพราะว่าถ้าหลายคนเฮโลนเข้าไปหรือถูกเชียร์อะไรกันหนักๆเนี่ยนะครับถ้าเรายังตามเข้าไปอีกเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเสียหายหนักพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นหลักของการลงทุนของคุณปู่บัฟเฟตต์ อย่างหนึ่งเลยนะครับคืออาจจะต้องเข้าไปดูว่ากิจการนั้นดีหรือเปล่ามีความสามารถในการแข่งขันไหมนะครับอย่างที่สองคือสร้างกระแสเงินสดได้ค่อนข้างดีไหมนะครับแล้วเรามีความมั่นใจหรือความเข้าใจนะครับในกิจการนั้นมีโอกาสเติบโตมากน้อยแค่ไหนนะครับคือถ้าคำถามเหล่านี้เราตอบไม่ได้หรือไม่มั่นใจผมว่าอย่าเพิ่งลงทุน ในหุ้นตัวนั้นหรือธุรกิจนั้นๆอย่าเพิ่งลงทุนเลยนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเสียหายได้นะครับ ในมุมของคุณปู่เองเนี่ยแน่นอนครับการลงทุนมันต้องมีความเป็นเหตุเป็นผลอย่าใช้อารมณ์อย่างช่วงนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าอารมณ์ของการลงทุนเนี่ยมันจะค่อนข้างมืดมนเพราะฉะนั้นเราสิ่งที่เราต้องกล้าทำเนี่ยคือต้องกล้าทำในสิ่งที่มันดูแล้วสมเหตุสมผลนะครับถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะ ไม่อยากทำตามนั้นก็ตามที